เหยื่อกบ ZEEZAR POP พอลากเร็วจะมี action เหมือนเหยื่อใบพัด สาดน้ำไปทั่ว เรียกความสนใจของปลา หรือเคาะช้าๆ สร้าง action pop ด้วยขาที่เปิดแล้วปิด มีอาการธรรมชาติเหมือนกบจริง ทำจากวัสดุสุดล้ำเลิศจากญี่ปุ่น ยืดได้อย่างมหาศาล มีความทน สามารถรับฟันปลาชะโดได้ แล้วนอกจากนั้นสามารถตกปลากลางคืน เพราะเหยื่อเรืองแสงไซส์เล็กมีไว้กันแห้ว เหมาะสำหรับตีปลาช่อนที่ตัวเล็กที่สุด ZEEZAR POP ไซส์ใหญ่ที่เหมาะสำหรับการตีปลาที่ใหญ่ แล้วปลาชะโด ใช้มาแล้วทั้งหมายธรรมชาติ หมายเมือง แล้วก็หมายบ่อ มีให้เลือกทั้งหมด 2 ขนาด 5 สี สั่งซื้อได้ทางหน้า Facebook Oz Bangkokhooker หรือ Lazada แล้วร้านตกปลาทั่วประเทศ ก็สวัสดีครับทุกคนกลับมาแล้วกับผม Oz Bangkokhooker แล้ววันนี้เป็นวันที่ผมออกไปตกปลาครั้งแรกหลังมีลูก ก็ประมาณ 6 อาทิตย์ครึ่งที่ผ่านมานะครับ ผมได้ประสบ เดี๋ยวรอให้รถเขาผ่านไปก่อน ผมก็ได้มีประสบการณ์การเป็นพ่อครั้งแรกนะครับ ก็อย่างที่เคยเล่าไปนะครับ ผมก็ไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงไปนะครับ อยากจะเลี้ยงด้วยตัวเอง มีความรู้สึก hardcore หน่อยนะครับ เลยได้เปลี่ยนผ้าอ้อมลูกนะครับ แล้วช่วยแม่ป้อนนมอะไรพวกนี้หมดนะครับ ก็รับหน้าที่เต็มที่นะครับ คือ ก็นะ ยังไม่ได้ออกไปตกปลาจนถึงตอนนี้เลยนะครับ ก็เลยในที่สุดนะครับ วันนี้เราก็ได้ออกมานะครับ วันนี้ก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าเราสองคนนะครับ
ครับ
น้าฟ้านะครับกับน้าปุ้ยนะครับเนี่ยสองคนนี้เซียน สตรีทฟิชชิ่ง เลยนะครับ โดยเฉพาะคนนี้กัดแล้ววัดอย่างเดียวไม่ต้องส่ง
รอดแล้วเมื่อกี้เอง
รอดแล้วเนาะ โอ้ตะกี้เองเหรอ
ก่อนออดมาแป๊บเดียวเนี่ย
กัดช่วงเที่ยงด้วย
ใช่
นี่ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะเที่ยงกว่าแล้วนะฮะแล้วอากาศก็ร้อนใช้ได้
รอจะได้ครับ
ร้อนใช้ได้นะครับ
แต่น้ำสวยอยู่ครับ
น้ำสวยอยู่นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะเล่นกับเจ้าตัวนี้ ZEEZAR POP ไซส์7สีเขียดนะครับอันนี้ เอ้ยไซส์6ก็ไม่ใช่ไซส์7อันนั้นมันรุ่นเก่า <laughs> รุ่นใหม่มีแต่ไซส์6กับไซส์9นะฮะ ส่วนตัวนี้นะฮะก็เป็นวัสดุลอยน้ำแต่เพื่อเพิ่มน้ำหนักนะครับเพราะเราจะตีด้วยรอก bait เนี่ยผมก็ใส่ตะกั่วไว้ที่ตะขอนิดนึงตะขอที่ใช้ก็เป็นตะขอ ไซส์ 1O นะฮะผมก็เนี่ย เกี่ยวเข้าไปในเป้ามาเลยนะครับไม่ต้องเกี่ยวทะลุลำตัวนะครับเพราะถ้าเกี่ยวเข้าเป้าอย่างนี้เนี่ยมันจะโดนชัวร์กว่าเยอะ โอเคจะกัดหรือไม่กัดลองดูครับ <laughs> ขณะนี้นะครับสถานการณ์ก็ เที่ยงวันกว่าๆนะครับเที่ยงครึ่งกว่าๆแล้วฮะแล้ว แดดก็ร้อนพอสมควร พอเราเห็นเงาต้นไม้เนี่ยมันกำลังชี้ลงไปนะครับก็แสดงว่าเนี่ยเป็นเวลาเที่ยงก็ ปลาโดยธรรมชาติเนี่ยถ้าช่วงเที่ยงอย่างนี้เนี่ยมันต้องหลบเพิ่มในเงาอยู่แล้วนะครับเลยโชคดีมากที่หมายนี้มีแหนให้เลือกเยอะมากนะครับเลยเราจะตีใส่แหนแล้วก็เงาในต้นไม้พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเดินต่อดีกว่าครับ ตรงนี้ไม่ค่อยมีหมายให้ตีมุมนะยากหน่อย ก็ให้ตึงแล้ววัดให้ชัวร์ รอดแล้วครับ เนี่ยผมส่งนานๆนะครับอันนี้กอให้มันตึงแล้วเฮ้ยสายไปไหนสายไปไหนกอไปเรื่อยๆดูครับดู
เจอตัวใหม่หมานครับ
หมาครับหมาดูกบไม่เป็นไรเลยนะครับฟันปลาช่อนทำอะไรมันไม่ได้
เหนียวโคตรเหนียว
เหนียวโคตรๆครับเดี๋ยวขอรูปภาพนิ่งหน่อยนะฮะ ให้เซลฟี่กับปลาก่อนด้วย GoPro นี่ครับปลาช่อนกัดซีซ่า ปา โอ้ยคนมีความสุขเลย ปลาตัวแรกหลังได้ลูกครับ ถือว่า กูอันมานานกูอันมานาน โอเคครับปล่อยหน่อยปล่อยหน่อย โอ้โหตกใจหมดเลย
ที่ของน้าฟ้าก็ตัวประมาณนี้แหละ ปล่อยไปแล้ว
ไซส์กำลังดุ โอเคครับปลดละ เดี๋ยวตรงนี้กิ่งไม้เยอะ โยนไปตรงนี้แล้วกัน เจอกันนะลูก บ๊ายบาย
เดี๋ยวกันนะ นี่ครับเดี๋ยวปล่อยนะครับอันนี้
ปล่อยแล้วนะครับบ๊ายบาย
จะได้ออกลูกออกหลานเยอะๆครับ
เอาสัก 4-5 โลก็พอเนาะ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ย
เลิกดีแล้วรอดไว
รอดไว้รอดไว้
รอดไวเลิกดีเลิกดี
รอดไวครับรอดไวต้องรอด
มาดีแล้ว
มาทริปอย่างนี้นะครับรอดไวเนี่ยรู้สึกสะใจกว่าเยอะครับ <laughs> ไม่ต้องไปอันนะครับเพราะโอ้โห การที่ ผมต้องสู้ Bangkokhooker ทุกครั้งนี่มันก็โหดเหลือเกินนะครับแต่เฮ้ยถ้าพูดถึงโหดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับนกตัวนี้วะ นี่มันกิ่งไม้ไผ่นะครับแต่มี นกพิราบมาตาย เกิดขึ้นได้ไงครับเกิดขึ้นได้ไง โอเคตกปลากันต่อสู้ๆ Bangkokhooker สู้ๆ โอเคครับก็ก่อนที่เราตกตีนะครับก่อนที่เราจะตีเหยื่อนะครับโทษทีพูดผิด เราก็ปรับเหยื่อนิดนึงโอเค ซ่อนคมเบ็ดเข้าไปนะฮะ นี่ฮะเมื่อกี้มันปักทะลุแล้วเข้าไปในปากมันก็เพราะเหยื่อมันนิ่มมากเนี่ย มันก็ไม่สำคัญว่ามันจะปักยังไงขอให้มันคมเบ็ดมันเข้าขอบปากนะฮะแล้วผมก็แค่กอไปช้าๆกอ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 แล้วก็วัด สายตึงก็วัดนะครับไม่อะไรมากท่าวัดนี้ก็เป็นท่าของ แกรี่ยาโมโมโต้นะครับเดี๋ยวผม สาธิตให้ดูอีกคลิปแล้วกันแต่วันนี้ เรามาหาคะแนนกันดีกว่า โอเคเข้าได้ มีตัวไหมเอ่ย มา โอเคครับเดินต่ออีกหน่อยดีกว่า โอ้พระแถวนี้เขาปลูกดอกไม้ได้สวยมากนะครับ ดูดิ ดอกไม้เต็มไปหมดเลย ในกรุงเทพหายากครับ ในกรุงเทพมันมีแต่รถ ออกมาที่นนท์นิดนึงก็สวยงามมาก โอ้ ครับแน่
นี่ซีซ่า
โดนอีกตัวโอ้โหโดนเล็กแค่นี้ยังอมได้นะครับสุดยอดมาก
เต็มปาก
วางเทียบกันหน้าหน่อยครับจะได้เห็นว่าใหญ่แค่ไหน
แน
แน่่โอ้โห เนี่ยการตกปลาช่อนเนี่ยมันสนุกเพราะอย่างนี้ครับมันคือขอให้มันมีน้ำมันก็อยู่ได้เนาะ เรายิ่งขนาดตัวเล็กๆมันก็ยังสู้มันชิบหาย ว้าวอีกอย่างนะครับขอพูดก่อนที่เราจะปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ GoPro Hero 9เรามันร้อนเร็วจังวะ ช่องนะปุ้ยไงนี่
เฮ้ยเสียงพี่ก็หล่อจำได้
อ๋อขอบคุณ
พี่ไปตีชะโดที่ไหนเธอรู้
ก็หลายที่แล้วครับทั้งแก่กระจากับดีเจภูมิที่บ่อ
นะ
ก็ไปมาทั่วแล้วครับชะโดผมเล่นมาตั้ง10 กว่าปีแล้ว ดูดิ อยู่นอกกรอบจะถ่ายได้นานแค่ไหนเอ่ย นี่ นะครับซีซ่าป๊อปน้อยเมื่อกี้บ่นอยู่นะครับว่าทำไมกล้องมันดับบ่อยจังผมก็คิดได้แล้วครับน่าจะเป็นเพราะผมใส่ตัวซิลิโคนเนี่ยไอ้เคสซิลิโคนกันไม่ให้ อากาศมันถ่ายเทนะครับมันก็เลยโอ้ย heat เร็วมากแต่นี่ครับขอกลับมาที่เนื้อเรื่องอีกทีแล้วกันนี่ ปลาฟ้ากับปลาช่อนไซส์น่ารักน่ารักนะครับโอ้โห
นี่ครับ
แล้
เต็มปากเลยครับ
วตะขอ1 โอเข้าปากได้ง่ายอยู่แล้วไม่ปัญหาเนาะ
นะครับ
ถ้าแบบพวกแบบตะขอสองทางอาจจะพลาด สุดยอด
อืม สวย
โอเค
มาไป ก่อน
bye bye น้องช่อน bye bye
<laughs>
โตมาเป็นสัตว์ประหลาดนะ
มันถ้าลากเร็วไม่เอาอะต้องแบบ
เคาะเนาะ
ขยุกขยุกขยุก
ขยุกมาเนาะใช่ โอเคได้เวลาเล่นกายกรรมอีกรอบแล้วครับ คันไว้ข้างๆก่อน โอ้ สไลด์กันเลยเหรอ โอเค ขอบใจนะต้นไม้ต้นนี้ ไม่งั้น ลงน้ำไปแล้วมั้ง โอเค ตรงนี้ยืนได้ง่ายๆครับแต่ไม่รู้จะขึ้นได้เปล่าแต่ลงไปเช็คดูก่อน ฝั่งผมไม่น่าจะมีปลานะครับ ลงมาดังขนาดนี้ ฝั่งนั้นน่าจะยังมีอยู่ ฮึบ มีปลาอยู่ครับ ก็ให้ตึงแล้วก็วัดโอ้ ตัวเล็กไป
นะ
ตัวเล็กมาก มันก็เมื่อกี้มันอมแล้วก็ดึงตึกตึก แต่พอก็ให้ตึงก็พยายามวัดไม่ได้
ต้องเขย่าปลายคันให้มันเกินต่อ
<laughs> ได้ โอเคขึ้นกัน โอเคขึ้นยังไงเอ่ย จับกิ่งนี้ไว้ โค้นมาหน่อยโอเค วางคันเบ็ดลงจับกิ่งนี้เดินขึ้นโอ้โห แม่เจ้า โอ้ปีนออกยากมากครับหน้าฟ้าโดนอีกแล้ว ตัวที่เท่าไหร่ครับวันนี้
ตัวที่3ครับ
เฮ้ โอเค ผมต้องตามให้ทันหน่อย <laughs> ก็วันนี้นะครับตอนแรกก็พลาดตรงที่เอาฝาข้อปลอกครอบซิลิโคนมาใส่บนกล้อง GoPro นะครับแล้ว อากาศวันนี้โหดสุดขีดร้อนมากๆนะครับ เลยพอเอาแบตเตอรี่ออกมาเปลี่ยนเมื่อกี้เนี่ยโหมันร้อนจนมือเปล่ามันยังจับไม่ได้ <laughs> โอเคครับก็คราวนี้ถอดทั้งปลอกแล้วเราใส่แบตเตอรี่ตัวใหม่ที่น่าจะเย็นกว่านี้นะครับก็ ลองสู้ต่อไปครับน้าฟ้าโดนไปแล้ว3น้าปุ้ยเพิ่งโดนกัดผ้าไปตัวหนึ่งนะครับเลย แต่วันนี้ก็ยังมีเหลือเวลาหลายชั่วโมงเลยไม่ต้องห่วงครับผมว่าน่าจะมีสักตัว2ตัว ไป สู้ๆบางกอก สู้ๆ ตะกี้ก็พักกินน้ำไปสักหน่อยนะฮะตอนนี้เวลาก็5 โมงนิดๆละ อากาศเริ่มเย็นลงสักที เลยตอนนี้นะครับผมก็จะลองตีอีกนิดหนึ่งหวังว่าจะทำผลงานให้ทุกคนดูได้สักหนึ่งตัวนะครับวันนี้ ก็ไอตัวที่2ที่กัดไปก็เล็กเหลือเกินผมน่าจะส่งนานกว่านี้หน่อยแต่ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่เป็นไรเราต้องสู้ต่อไปเพื่อทุกคนที่บ้านเพื่อคนดูเพื่อน้องๆพี่ๆน้าๆลุงๆหลานๆเหลนๆหลนๆทั้งหลาย หนามาก นี่ผมก็ตีติดต่อกันมา <laughs> 2 ชั่วโมงแล้วยังไม่เจออะไรเลยนะครับ โชคดีมากกับหมายแรกตีปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับแต่หลังจากนั้นก็ โอ้ท่าทางมันจะร้อนเกินไปนะฮะ น้าปลายังไม่เล่นด้วยเลยครับน้าฟ้านี่ก็ฮอตมากวันนี้ฮอตในเชิงได้ปลาเยอะด้วยนะครับไม่ใช่แค่อุณหภูมินะครับฮอตจริงๆครับวันนี้ซีซ่าป๊อปโดนไปแล้วทั้งหมด3ตัวนะครับ ก็สุดยอดจริงๆ นะครับเขา level up ไปเยอะมากนะครับตั้งแต่เราตกปลากันครั้งที่แล้วส่งเหยื่อ ดูหมายได้เก่งกว่าเดิมเยอะเลยนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็สนิมเต็มที่ แต่บอกได้ครับสนิมนี้ก็ได้มาจากการเป็นคุณพ่อนะครับผมก็ มีความสุขอะ <laughs> นะครับมีคนถามว่าลูกชื่ออะไรนะครับลูกชื่อฟินนะครับผมกับซูซี่เนี่ยเราก็เป็นผัวเมียที่สามัคคีกันทุกอย่างอยู่แล้วนะครับก็เลย ไม่อยากจะมีพี่เลี้ยงสุดท้ายก็เลี้ยงลูกด้วยกันแค่2คนนะครับผมก็ผลัดกันตื่นตอนกลางคืนเพื่อไปเปลี่ยนผ้าอ้อมนะครับ นอกนั้นเราก็ผลัดกันดูแลลูกกันที่บ้านพออีกคนนึง ดูอุ้มลูกอีกคนนึงก็สามารถทำอย่างอื่นได้นะครับมันก็น่ารักดีครับชีวิตสามัคคี ไม่มีอะไรมากไม่ขออะไรเยอะในชีวิตนี้หรอก ส่วนชื่อฟินนะครับ นี่เป็นคน ที่เลือกนี่ก็ซูซี่นะไม่ใช่ผม เขาบอกว่ามันเป็นชื่อไอริชสกอตแลนด์นะครับ ภาคไอริชและสกอตแลนด์ที่ฟังดูไพเราะดีนะครับ แต่ส่วนผมเองเนี่ยพอผมนึกถึงชื่อฟินเนี่ยผมก็แค่นึกถึงตัวละครเอกในเรื่อง Adventure Time อะ <laughs> แต่เขาน่ารักมาก ผมจุบหัวเขาได้วันละประมาณ 200-300 ทีเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นหัวที่น่ารักแล้วก็มีกลิ่นนมแม่น่ารักน่ารัก ขณะนี้นะครับก็ผมก็ตกปลาไปสักพักหนึ่งแล้วแต่ปลาไม่ค่อยกัดแล้วแถมกล้องก็ดับแล้วดับอีกนะครับ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับเมื่อกี้บอกว่ากล้องมันร้อนจนหลับแล้วดับอีกนะครับแล้วก็ดับอีกแล้ว เป็นอะไรไม่รู้โกโปรนี้ สุดท้ายผมก็ พอใครแล้วผมไปตีที่สวน มะพร้าวก็ไม่ได้เป็นนะครับแต่วันนี้มัน ก็ต่างจากสวนมะพร้าวตรงที่ว่ามันไม่ร่มด้วยแหละ มันก็เลยมีแต่แดดลงมา 100% เห็นไหม อย่าทำเป็นกลัวหมานะแล้วมันจะกลัวเราแทน บ๊ายบาย <laughs> โอเคมาผิดทางแล้วครับไปก่อนดีกว่า อ๋อมีตัวที่4มาด้วยตัวที่5มาด้วย <laughs> มาเลย ไม่ต้องกลัวครับ ผมไม่เคยโดนหมากัด ดู รายการของซีซ่ามีนานมากไปหน่อย โอเคครับก็เจอกันนะปุ้ยแล้วครับตอนนี้ก็นั่ง
<laughs>
ดับร้อนหน่อย
หมดสภาพ
เช่นกันครับทั้งกล้องทั้งคนนะครับโอ้แม่เจ้า
แห้งพอกัน
แห้งพอๆกันนะเมื่อวานนี้กี่เซลเซียสนะครับ
เมื่อวานสูงสุด32
แล้ววันนี้กี่เซลเซียสครับผม
36ครับเต็มที่เลย
เฮ้ย กูโดนสวรรค์ลงทัณฑ์อยู่เปล่าวะเนี่ย หนีลูกหนีเมียมาตกปลา พระเจ้าทำให้ทุกอย่างมันร้อนขึ้น โอ้36เซลเซียสนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย
เอาเรื่อง
เอาเรื่องเหมือนกันขนาดใส่เสื้อ UV มากันเนี่ยก็ ยังพอได้นะครับ แต่ผมว่าเมื่อกี้ดื่มน้ำไปประมาณเกือบ2ลิตรแล้วก็ยังไม่ต้องฉี่เลยนะครับ ก็แสดงว่ามันร้อนจริงๆวันนี้ GoPro ก็ดับไปหลายรอบแล้ว Oh my god
แรง
my god
เดี๋ยวรอแดดร่มกันนิดหน่อยปลาน่าจะเริ่มกัด
โอ้ ใช่ใช่ผมว่างั้นกันเดี๋ยวเราตอนนี้เราก็ขอชิลสักพักแล้วกันนะครับ พอโอ้โหอยู่ๆมันอากาศอภิมหาร้อนเลยนะครับแล้วตอนนี้เราก็นั่งพักสักหน่อยดีกว่านะครับ แล้วรอให้กล้องมันหายร้อนด้วยแหละโอ้โหมันถ่ายไม่รู้เรื่องเลย ไม่ถึง10นาทีก็ดับแล้ว นะครับ โอเคครับก็ สู้ๆครับทุกคนสู้
กล้องไม่ไหว
ๆแล้วสู้ๆ GoPro สู้ๆเมื่อกี้ก็คุยกับน้าปุ้ยไปนะครับเขาบอกว่าได้คุยกับคนท้องถิ่นเนี่ย แล้ว ท่าทางช่วงนี้มีน้ำเค็มหนุนเข้ามาแถวนนท์ด้วยนะฮะ ก็คนที่มีพวกไร่พวกสวนแถวนี้นะครับเขาก็บอกว่าไม่ปั๊มน้ำจากในคลองเข้าไปรดน้ำต้นไม้นะครับ คือปล่อยให้มันแห้งไปก่อน แล้วมันก็ใช้น้ำที่ขังไว้ในบ่อตัวเองนะแต่ส่วนมากเนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันจะเค็มเกินไปสำหรับพืชผักตอนนี้ ก็เลยทะเลก็ยังอยู่หนุนอยู่ตรงนี้นะครับแต่โอ้ ไม่น่าเชื่อ ขนาดน้ำเค็มนะน้าฟ้ายังเอา ZEEZAR POP เราไปโดนปลาช่อนทั้ง4ตัว ผมโดนแค่ตัวเดียวเองนะครับ อีกตัวที่2มันกัดพลาด ไม่ได้กัดพลาดหรอกมันอมแต่มันอมน้ำไม่พอครับแล้วตัวมันเล็กด้วย ผมก็เลย ไม่ได้ปลา ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่1คะแนนอยู่ครับ โอเค แต่อยากจะได้อีกหนึ่งตัวก่อนกลับบ้าน แล้ว ครั้งแรกที่ได้ออกมาตกปลาสักทีนะครับ ลูกกับ เมียก็รออยู่ที่บ้านนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่อยากกลับตอนนี้หรอกเพราะว่าจากนนทบุรีขับเข้ากรุงเทพเวลาเนี้ยตอนนี้ก็5 โมงนิดๆนะครับ ไม่มีทางอะ <laughs> ไม่มีทางรถติดโคตรแน่ นะครับ ก็เลย ยอมตกปลาอีกสักชั่วโมงหนึ่งให้มันมี ให้รถติดมันน้อยลงหน่อยนะครับ ค่อยๆกลับดีกว่า เอ๊ะตรงนี้แหนยังพอเปิดได้นิดนึงนะครับ ผมลองเข้าไปตีหน่อยดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวข้างในมีช่องว่างนิดนึง มาไม่อย่าเลย ยังดูไม่ค่อยเจ๋งเดินอีกหน่อยดีกว่าครับ จนกว่าเราจะเจอช่องที่มันตีได้สวยๆหน่อย นะเวลามีน้อยอย่าไปเสียเวลากับหลุมที่ตีไม่ค่อยได้ โอเคเนี่ยพอได้ครับตรงโน้น มีช่องว่างนิดนึงนะฮะ โอเคลองดูลองดู ลองดูครับลองดู สังเกตได้เลยนะครับ พอ เปลี่ยนจากเหยื่อหนูยางเปลี่ยนแรดนะฮะ คือ มาเป็น ZEEZAR POP เนี่ยมันจะเกี่ยวโดนอุปสรรคน้อยกว่าเยอะ bait rat มันสองตะขอไงครับมันก็เลย หลายครั้งที่เราตีไปแล้วมันไปเกี่ยวโดนกิ่งไม้นิดเดียวเนี่ยพันรอบๆกิ่งอะไรนิดเดียวก็จบเลยไม่ต้อง เห็นหนูนั่นอีก ดูดินมันยุบแค่ไหนสิ <laughs> ถนนมันแตกไปทั่วนะครับ ตรงนี้ดินก็ยุบไปเยอะแล้ว <laughs> ไม่ดีเลยไม่ดีเลย เวลานี้พวกมึงน่าจะออกมากินข้าวได้แล้วนะ พระจันทร์ออกแล้ว พระจันทร์แล้ว ครับผม <laughs> โอ้ยโชคตามมา
นี่ใช่ไหมที่ไปญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออสวัสดีพี่
สวัสดีครับผมรู้จักผมด้วยขอบคุณมาก
อ๋อผมก็ดูคลิปพี่อยู่แหละ
อ๋อ
ใน Facebook ไงผมก็ดูอยู่
อ๋อดูใน Facebook เนาะไม่ได้ดูใน YouTube
ครับผม
ได้เลยขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากพี่
<laughs> ครับ
อ้าวคุณคนเหรอ
<laughs> เย่มีคนรู้จักด้วย <laughs> ตามผมมาอีกแล้ว เฮ้ ฮัลโหล โอ้โห โชค
ลุง
จ๊ะว่าไง
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนมา อ๋อก็ไปตกปลามากำลังจะกลับบ้านละ
เหรอ
จ้า
แล้วกลับบ้านยังไงใส่ชุดแบบเนี้ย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 
อ้าวให้ใส่ชุดอะไรกลับอ่ะ
เอ้า แล้วทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ตกปลาครับ <laughs> ก็วันนี้ตกเสร็จแล้ว ปลาไม่กัดแล้ววันนี้ บ๊ายบายครับ
อะไรได้เปล่ายัง
ได้เป็นหนึ่งตัวแล้ว
ได้ไปหนึ่งตัวแล้วหายไหนอ่ะ
ปล่อยไปแล้วตัวเล็ก จ้าตัวเล็ก บ๊ายบาย อ้าวไอ้โชคจะกลับไปกับฉันเหรอ มันกลับบ้านมาได้แล้ว ตามกูได้ไหมเฮ้ยกลับบ้าน ท่านผู้ชมครับผมเดินมาประมาณสัก 3-4 นาทีแล้ว แล้วไอ้โชคมันยังตามผมอยู่ครับไม่ยอมกลับบ้านสักที คราวนี้เดินนำหน้าแล้วตัดหน้าผมด้วย <laughs> หมาน่ารักมาก เป็นไงมั่ง น้าฟ้าโดนอีกตัวป่ะ โดนกัดอีกไหม
โดนครับ
แต่
แต่
วืด
ไม่ได้ตัวเอาตัวขึ้นมาไม่ได้
ว้า รอบบ่ายไม่เจ๋งเท่ารอบเที่ยงเนาะ
อ่า
ปกติเที่ยงนี่เป็นเวลาที่ปลากัดน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เย็นก็จะเย็นกับเช้าตรู่นี่แหละ
โอ้มาส่งมาแล้ว
ปลามันจะกัดดี แต่
มาต้องมาแล้ว
วันนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้
เออ
มันกัดแค่ตอนเที่ยง <laughs> โอ้ยแล้ววันนี้ทำไมต้องร้อนด้วยตั้ง36เซลเซียสนะครับโหดจริงๆนี่ผมทานน้ำทั้งหมด 3-4 ขวดแล้ว เพิ่งจะเริ่มปวดฉี่นิดนึงก็ตอนเนี้ย เนี่ยพระจันทร์ขึ้นให้เห็นเต็มที่แล้ว โอเค บอกลาเพื่อนๆกันก่อน ผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ป้อมวันนี้ก็มาแจมด้วย <laughs> เจ้าของซีเอ้ยตัวจริง
<laughs>
นี่นะครับก็
เจอ
สังคม สตรีทฟิชชิ่ง
วันนี้เจอน้ำเค็ม
วันนี้ เจอน้ำเค็ม
โอ้วันนี้เจอน้ำเค็มแต่ทำไมเที่ยงมันกัดดีจังเลยอ่ะเนี่ยที่ผมงงอ่ะทำไม
วันนี้เจอน้ำเค็ม อ่า น้ำลง
น้ำลงหรือเปล่า
แต่ตอนเย็นเมื่อกี้กัดดีนะป้อมไม่ไปไหนเลย
นี่ พอน้ำไหลลงมาเนี่ย3ตัวกระเด็นหมดได้ขึ้นมาตัว
แต่ป้อมได้ไซส์ครึ่งโลตัวหนึ่ง
ครึ่งโลเถิด
ก็ดีก็ดีครับก็
เออ ตรงนี้ดีกัดดีตอนเย็น
แล้วเราเดินไปตรงนั้นไม่มีอะไรเลย
เออไม่มีอะไรมันผักเยอะ
ไม่มีอะไรเลย
เนี่ยตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะเสียง
ไอ้นี่เยอะ
ตุ๊บตับ
แบบมันดูดลูกปลาเพิ่งมาดูดตอนเย็นผมก็งงเลย
จอก
ก็ต้องใช้พวกเหยื่อหน้าตาเหมือนลูกปลาหน่อยนะตอนนี้
เนี่ยลูกปลาออก
โอเคครับไว้เจอคราวหน้ากันครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละออกกำลังกายมีโอฟิตเนสเลยผมบอก
ไม่ใช่ฟิตเนสอะไรนี่มันซาวน่าแล้ว
สาวหน้า
<laughs> โคตรร้อนเลย เจอกันนะครับ
ครับผม
วันนี้เราก็ตกปลากันเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากผมแล้วทางทีมงานของค่ายรักตกปลานะครับก็ได้มีผลงานมาให้เราเห็นหลายคน นาดีโดใช้ wobble shad สีเขียวมะนาวไปโดนปลากระสง ส่วนน้าบัตและกวนมอฮอกเนี่ยก็ได้ไปเจอคลองปูนแล้วเอา Blade Rat ไปลุยดูได้ปลาช่อนเยอะมากคนต่อไปก็เป็นน้าชัชวัฒน์จากช่องล่าวัดคันที่เอาเหยื่อ ZEEZAR POP ไซส์ใหญ่กว่าที่ผมใช้นั่นคือไซส์
ผลงานซีซ่าป๊อปเลย ตีไป
90 มม
โดนเลย
ไปตกปลาช่อน
ถึงจะโดนแล้วครับผม
แล้วได้ผลสำเร็จมากกว่าผมตั้งหลายตัวจากที่ผมสังเกตดูถึงเหยื่อมันจะใหญ่กว่าแต่เพราะว่าวัสดุมันนิ่มมาก
งัดเลยครับ
ไซส์ 9 เซนติเมตรนั้น ยังใหญ่พอสำหรับปลาช่อนขอให้เราแค่ส่งเนียนๆรอให้ปลามันอม แล้วค่อยวัด ก็จะได้ผลงานส่วนน้าแอมก็เอา ZEEZAR POP ไปตีปลาช่อนล่องสวนตอนแรกก็กล้ามากเอาชุด UL สาย PE 0.6 ไปลองตีปลาช่อน หลังจากขาดหลายครั้งในที่สุดเขาก็โดนผลงานด้วยเหยื่อ ZEEZAR POP ไซส์ 60 สีเหลืองมะนาว ส่วนน้าก้าวก็ได้เอาเหยื่อซีซ่าคลาสสิกใส่ใบพัดใบเคาะ ไปตกปลาที่แก่งกระจานแล้วโดนปลาชะโดไซส์ดุๆด้วยส่วนผลงานที่ผมว่าน่าประทับใจที่สุดในเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับนั่นก็ต้องเป็นของน้าเบิร์ด tester ภาคใต้เราแล้วครับที่เอาหัว jig ทรงตั้ง Bangkokhooker เอาไปใส่คู่กับปลายางแล้วไปตีปลาริมหาดจนโดนปลากระพงธรรมชาติของอย่างนี้หาดูยากมากๆขอบคุณมากๆครับทีมงานรักตกปลาทุกคนสำหรับใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมส่งภาพและผลงานเข้ามาในกลุ่ม Bangkokhooker ได้เพื่อเป็นสมาชิกของครอบครัวรักตกปลาของพวกเราส่วนวันนี้ผม Oz Bangkokhooker ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบอย่าลืมไลค์แชร์และ Subscribe แล้วเจอกันคราวหน้านะครับสวัสดีครับ